สวัสดีครับ นะครับ ก็คือบริษัท โกลบอลเฮ้าส์ นะครับ จำกัดมหาชน เปิดรับสมัครตำแหน่งกว่า สองร้อย อัตราที่ปัตตานีและก็ที่จะนะจังหวัดสงขลานะครับ ก็เป็นบริษัทวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจรนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้บริษัทกำลังจะเปิดนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลบานาสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ดูวิธีการสมัครได้ในวิดีโอนี้นะครับแอดได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
สวัสดีครับแฟนเพจบอกเล่าแจ้งข่าวทุกท่านนะครับ วันนี้แอดก็จะมาแจ้งเกี่ยวกับงานนะครับ ก็ตามที่ได้มีการแชร์อย่างแพร่หลายนะครับ คือของ Global House ปัตตานีนะครับ รับสมัครพนักงานกว่า สองร้อย อัตรานะครับ มีหลายคนถามว่าแล้วจะสมัครยังไงครับ วันนี้แอดก็จะมาสอนการสมัครออนไลน์นะครับ ให้กับแฟนเพจทุกท่านนะครับ คือขั้นตอนแรกก็คือให้ทุกท่านไปที่บอกเล่าแจ้งข่าวนะครับ เป็นเพจของแอดเองนะครับ บอกเล่าแจ้งข่าวเนี่ยมาเข้าที่หน้าเพจเสร็จแล้วคือเข้าไปที่เนี่ยครับ โพสต์ที่ปักหมุดไว้รับสมัครงานกว่า สองร้อย อัตรานะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ Global House ปัตตานีครับ รับสมัครพนักงาน สองร้อย อัตรานะครับ ก็มีตำแหน่งดังนี้นะครับ ผอ.สาขา รองผอ.สาขา หัวหน้าแผนกนะครับ แล้วก็อื่นๆกว่าอีก สิบ ตำแหน่งนะครับ รายได้ดีแน่นอนนะครับ จะสมัครยังไงนะครับ ก็เข้าไปที่ลิงก์นะครับ ลิงก์ตรงนี้ปุ๊บ เข้ามาครับ ก็เนี่ยกด กดยอมรับนะครับ กดยอมรับ เสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่ฝากใบสมัครงานนะครับ เราก็สามารถเลือกตำแหน่งที่จะสมัครนะครับ ว่าจะเลือกตำแหน่งอะไรนะครับ สมมุติว่าจะเป็นฝ่ายขาย อ่า ฝ่ายขาย อะไรอีก เจ้าหน้าที่บริหารการผลิต สามตำแหน่งนะครับ แอดมิน เสร็จแล้วเราก็เลือกจังหวัดนะครับ สมมติว่าเราจะสมัครที่จังหวัดปัตตานีนะครับ เราก็พิมพ์ที่ปัตตานีหาที่ปัตตานีนะครับ แล้วก็เลือกสาขาซึ่งมีแค่สาขาปัตตานีนะครับ อีกจังหวัดหนึ่งนะครับ ที่เปิดรับสมัครก็เป็นจังหวัดสงขลานะครับ ก็สาขาจะนะ ก็กดที่สงขลานะครับ นี่สงขลาแล้วก็เลือกที่สาขาจะนะ ก็กำลังรับสมัครอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนจังหวัดนะครับ อายุ อ่า แล้วก็อย่าลืมอัปโหลด รูปโปรไฟล์นะครับ เนี่ยกดแล้วก็จะมีให้อัปโหลด รูปนะครับ แล้วก็เสร็จทีนี้นะครับ เขาให้อัปโหลดรีซูเม่ด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็สำคัญนะครับ ถ้าใครที่ มีรีซูเม่พร้อมก็ให้อัปโหลดนะครับ ส่วนด้านขวานี้อัปโหลดเอกสารบังคับเฉพาะตำแหน่งงานก็คือไม่ต้องก็ได้นะครับ เพราะว่าแอดถามทางบริษัทแล้วนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีรีซูเม่นะครับ ก็ติ๊กอันนี้ พอติ๊กอันนี้คือเขาจะให้เรากรอกประวัติอีกทีหนึ่งครับ ประวัติการศึกษา ประวัติการทำงาน อ่า แต่ว่า อยากแนะนำก็คือให้เรา ทำรีซูเม่ไว้นะครับ เพราะว่าเขาจะพิจารณาเราก่อนนะครับ ก็เสร็จทีนี้เราก็กดยอมรับ กดยอมรับแล้วก็กด โรบอท อ่า เสร็จแล้วก็ส่งใบสมัครงานนะครับ ก็แค่นี้เราก็สามารถ ส่งสมัครงานได้แล้วนะครับ